อาจารย์คะ หนูเหนื่อยจังเลยค่ะ เรื่องของความรัก เอ๊ะ หนูมีกรรมอะไรคะอาจารย์ ทำไมรักใครแล้วเขาจะต้องทิ้งหนูตลอดเวลาเลยคะ อันนี้อาจารย์ก็ต้องถอนหายใจด้วยเนาะ อาจารย์ขอวิเคราะห์เป็น2อย่างนะครับ <laughs> อย่างแรกเลยคือคุณเคยเจ้าชู้มาก่อนในอดีตชาตินะครับ คนเหล่านี้ก็เลยกลับมาแก้แค้นคืน เชื่อเรื่องของแรงเหวี่ยงแห่งกรรมเนาะ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะ เคยเอามีดกรีดข้อมือตัวเองเนี่ย ก็ยังเป็นแผลเป็นถูกต้องไหม เคยทิ้งเขา เขาก็ย่อมทิ้งเราในชาตินี้ ชาติที่สองเนี่ย ตัวเองเลวแสนเลวนะ แต่อยากได้ความรักที่ดีๆ มันก็เป็นไปได้ยากใช่ไหม ตัวเองเนี่ยทำผิดศีล5ข้อครบเลยอ่ะ ทั้งฆ่าก็มีจิตใจมหิตฆ่าได้ทุกอย่าง ขโมยได้โกงด้วยนะ ตั้งอยู่ในพื้นฐานของการทำเลวทำชั่วเนี่ย ทำเลวแสนเลวแต่ก็อยากได้คนดี เจ้าชู้เป็นต่อเลย เจ้าชู้เป็นต่อที่สุดเลย เป็นผู้ชายก็เป็นคาสโนวา เป็นผู้หญิงก็เป็นคาสโนวี แล้วยังอยากจะได้คนที่แบบซื่อสัตย์กับเรา โอ้โห เหมือนเอาหินไปซื้อทองคำอ่ะ ใครจะยอมขายทองคำให้ใช่ไหม <laughs> ตัวเองยังเป็นหินอยู่ แล้ว พูดเนี่ยฟังไม่ได้ความเลยอะ พูดมีแต่ คำพูดที่แบบ จับไม่ได้สับเลยนะครับ พูดเท็จพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบมาเต็มนะครับ คำพูดไม่เคยพัฒนาเลย แต่อยากได้คนที่พูดเพราะกับตัวเอง เป็นไปได้หรอ แล้วดื่มสุราตลอดเวลา แล้วอยากให้ตัวเองมีสติสัมปชัญญะครบแบบเนี้ย เป็นไปได้ยาก ตัวเองเลว แล้วอยากได้คนดีเนี่ย มันเหมือนคนที่ อยากจะได้ความดีโดยที่ไม่ลงทุน จำไว้ มันมี2อย่างคืออดีตชาติทำชั่วไว้ ชาตินี้จึงมาเจอความชั่วที่ตัวเองทำ อันที่2คือตัวเองเป็นคนเลวอยู่แล้วนะ แต่อยากจะได้ความดีของคนอื่น วิธีการง่ายๆนะครับ ถ้ารู้ว่าเราเคยผิดพลาดในอดีตนะ เราก็แค่ทำตอนนี้ ตอนที่ดูคลิปตอนนี้ เริ่มทำเลย เริ่มปฏิญาณตนเลยว่าจะถือศีลห้าให้ครบนะ แล้วก็จะรักเดียวใจเดียว จะมีคนเดียวในเรื่องของความรัก สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการรักตัวเองมากกว่านะครับ อาจารย์เคยบอกกับคนหลายๆคนเลยที่มาดูดวงกับอาจารย์ว่า <laughs> ตราบใดที่ยังรักตัวเองไม่ได้เนี่ย พลังดีๆมันก็หมดไปกับตัวเอง ไม่มีใครจะมาอยู่กับคนที่ห่อเหี่ยวเศร้าสร้อยหงอยเหงา มันมีแต่คนที่อยากวิ่งหาเข้าสู่พลังที่ดีๆ แม้แต่ผีสางก็เหมือนกันนะทุกคน เขาวิ่งหา ที่ที่เขาชาร์จพลังได้ ไม่ได้ใช่วิ่งหาที่ที่แบบ ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา บางคนบอกว่าฉันเห็นผีฉันเห็นผีนั่นคือเพี้ยนนะครับ ผีเขาไม่เข้าใกล้คนทุศีลคนไม่มีศีลหรอก คน ปิ้นป้อนตอแหลเนี่ย ผีเขาเข้าหายากเขามาเอาบุญ ผีก็เป็นพลังงานเนาะ พลังงานไฟฟ้า พลังงานที่มีอยู่ในวัฏสงสารนะพูดแบบกว้างๆเวลาพลังเขาหมดเขาก็ต้องมาขอกับคนที่มีใจแช่มชื่นเบิกบานมีกำลังใจเต็มเหนี่ยว คนที่เห็นผีคือคนที่ปฏิบัติธรรม <laughs> คนที่มีความดีนะครับอ่ะเราไม่พูดมากเลยคือ ถ้าอยากได้คนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตหนึ่ง ต้องรู้กรรมของตัวเองก่อนว่าชาติก่อนทำเลวมา แล้วชาตินี้จึงมาเกิดเจอเรื่องเร็วๆ อันที่สองคือถ้าตัวเองเลวก็รู้ว่าตัวเองเลวสำนึก แล้วก็ปรับแก้ให้ทันท่วงทีณปัจจุบัน ศีลเราก็ทำความนิ่งให้เกิดมันจึงจะเกิดปัญญา โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย